ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุม 201 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา ดร.สุภชัย คล่องขยัน ประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนเพชรบูรณ์ ในฐานะที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการด้านการบริหารงบประมาณ การเงิน การคลัง และรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา เข้าร่วมการประชุมตามวาระมติที่ประชุมครั้งที่ 2/2568 โดยมีนายกฤษณุ เหลืองพิบูลกิจ ประธานคณะอนุกรรมาธิการ เป็นประธานเปิดการประชุมตามมติที่ประชุมที่ผ่านมา มีรองประธานกรรมการคนที่ 1 2 3 4 และ 5 อนุกรรมาธิการ และที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการร่วมการประชุม ทั้งนี้ในที่ประชุมได้เสนอเรื่องเพื่อพิจารณาจำนวน 3 เรื่องประกอบด้วย รายงานผลการดำเนินงานของคณะทำงาน พิจารณาศึกษาการพัฒนาศักยภาพในการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำหนดการเดินทางไปศึกษาดูงานของคณะอนุกรรมาธิการ โดยดร.สุภชัย คล่องขยันได้เสนอจังหวัดเพชรบูรณ์แก่ที่ประชุม เมื่อที่ประชุมพิจารณาแล้วเห็นว่ายังคงขาดประเด็นวัตถุประสงค์ จึงขอเลื่อนเป็นคราวต่อไป และในที่ประชุมได้เสนอเป็นจังหวัดระยองภายใต้ชื่อโครงการไปรับทราบข้อมูลและข้อราชการที่เกี่ยวกับการบริหารท้องถิ่น ที่ประชุมมีมติเห็นด้วยพร้อมร่วมกำหนดเป็นวันที่ 27-28 มีนาคม 2568 และหลังจากนี้จะได้นำโครงการดังกล่าวขออนุมัติต่อประธานกรรมาธิการเพื่อพิจารณาต่อไป ที่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟแนวถนนเอกทักษิณทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอกและมหาวิทยาลัยรังสิตในพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่พร้อมด้วยผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยเทศบาลตำบลหลักหกเทศบาลนครรังสิตเจ้าหน้าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตและชาวบ้านในชุมชนเมืองเอก เพื่อดูสถานที่เพื่อเปิดการจราจรด้านข้างสะพานเอกทักษิณหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเรื่องปัญหาการจราจรภายในเมืองเอก โดยนายณรงค์ชัยถนัดช่างแสงชาวบ้านในเมืองเอกบอกว่าก่อนหน้านี้สะพานเอกทักษิณได้รับการยกและปรับปรุงใหม่ทำให้การเข้าออกหมู่บ้านเมืองเอกมีความยากลำบาก ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษบริเวณด้านข้างของสะพานเพื่ออำนวยการจราจร ต่อมาเมื่อสะพานสร้างเสร็จถนนตรงนี้ก็ยังคงมีการเปิดให้ใช้งานอยู่แต่กลับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากการใช้ความเร็วของรถบนถนนโลคัลโรด ทำให้ทางเทศบาลตำบลหลักหก ต้องนำแท้งปูนมาปิดทางจราจร และเส้นทางตรงนี้ไม่ได้ขออนุญาตจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ต่อมาเมื่อมีตลาดมาตั้งอยู่ใกล้และได้เช่าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นทางเข้าออก ภายหลังทางตลาดจะมีการเก็บเงินค่าเข้าออกครั้งละ10 บาทชาวบ้านจึงมองว่าไม่ยุติธรรมเพราะเป็นพื้นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงสะพานและเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยประชาชนจึงควรจะใช้งานได้จึงอยากให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเส้นทางให้ชาวบ้านสามารถเข้าออกได้ ด้านของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าวันนี้ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาพูดคุยหาข้อตกลงกันและได้ขอความร่วมมือจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อขอเปิดพื้นที่ซึ่งก็ได้รับการตอบรับ และขั้นตอนต่อไปจะให้ทางกองช่างของอบจ.ปทุมธานีทำแนวถนนตัดผ่านและให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักจะทำสัญญาณไฟจราจรและปรับปรุงสภาพถนน ซึ่งทั้งหมดจะใช้งบประมาณของอบจ.ปทุมธานีซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แน่นอน
จุดตรงนี้มันเป็นไงบ้างครับ
คือจุดตรงนี้เดิมเนี่ย เป็นที่เป็นทางเข้าออกลำลองชั่วคราวที่ชาวบ้านใช้อยู่ประจำคือเส้นนี้เส้นหน้าวินมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยตลาดมาสร้าง แล้วก็ไปเช่าที่การรถไฟเปิดเป็นทางออกเชื่อม local road การรถไฟก็มาปิด เพราะว่าทางเนี้ย มันเหมือนกับ ไม่ได้ขออนุญาต ไม่มีใครขออนุญาตตรงนั้นก็ขออนุญาต ก็เลย ปิดให้ใช้ฟรีอยู่พัก บังเอิญตลาดมันขายไม่ค่อยดี เอาหลังเขาเห็นคนเข้าออกมากเนี่ยเขาก็เลยมาตั้งป้อมเก็บตังค์ พวกเราก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรม เพราะว่าตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้สะพานเรา คนทั่วๆไป ควรจะเปิดให้เป็นสาธารณะใช้งานได้ก็มาที่จะคุยก็คือจะขอการรถไฟให้ช่วยเปิดให้ เปิดทำแต่เราไม่ได้ไปขอให้เขาปิดนะเขาก็จะเก็บก็เก็บของเขาไปเพียงแต่ว่าอยากให้ คนทั่วไปเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกได้แล้วก็ ทำไมถึงเราถึงอยากให้ผ่านเข้าออกตรงนี้เพราะว่าจราจรในหมู่บ้านเนี่ยมัน ติดมากตอนช่วงเช้าช่วงเย็น ติดมากส่วนหนึ่งก็คือพอออกตรงนี้แล้วเก็บตังค์เนี่ย คนก็จะเลี้ยวขวาไปใช้ถนนเลียบคลองเพื่อไปออกตรงหน้าศาลเจ้าเพื่อเป็นที่ออกฟรี ถ้าเราสามารถให้เขาออกตรงนี้ได้ เราจะไม่ให้เขาเลี้ยวขวาได้ รถก็มาได้เลยการจราจรมันจะไม่ติดขัด แล้วก็สะดวกทุกฝ่ายตรงนี้ก็สามารถที่จะ ใครที่จะไปเลียบคลองก็มาอ้อมตรงนี้ดูเดินตรงนี้แล้วก็ออกไปเลียบคลองได้ซึ่งตรงนี้จะช่วยโดยรวมได้
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่แปลงนาเฉลาพรหมมาหมู่ที่ 15 ตำบลหนองกรับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการเปิดโครงการลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดิน โดยมีนายวิชัยอนันเทพา ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และชาวเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมงาน โดยภายในกิจกรรมนายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันขับรถไถในแปลงสาธิตเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมทั้งโปรยเมล็ดถั่วเขียวเพื่อสร้างความตระหนักให้เกษตรกรไม่เผาฟางและตอซังและปรับเปลี่ยนมาทำการไถกลบแทน อีกทั้งทางจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรงดเผาตอซังฟางข้าวโดยส่งเสริมให้ไถกลบทำฟางอัดก้อน สนับสนุนทั้งองค์ความรู้และเครื่องมืออุปกรณ์ผ่านกลุ่มเกษตรในทุกอำเภอ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจสภ.ตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายยิงตัวเองเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 14 บ้านมะนาวหวานตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบชายนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างบ้าน ข้างกายพบอาวุธปืนลูกซองสั้น1กระบอกสภาพบาดแผลมีรอยกระสุนที่บริเวณหน้าอก ทราบชื่อผู้ตายคือนายศักดาพันอ้นอายุ 49 ปี จึงได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุทัยธานีพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลทับทันและกู้ภัยอุทัยธานีจุดน้องช้างร่วมกันชันสูตรเบื้องต้น และจากการสอบถามนางจูศรีพันอ้นอายุ 67 ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ตาย บอกว่าลูกชายปัจจุบันกำลังรักษาอาการโรคเกี่ยวกับทางสมองและเคยบ่นมาหลายครั้งว่าอยากฆ่าตัวตาย จนมาล่าสุดวันนี้ตนเองกลับมาจากไร่นาเห็นลูกชายนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างบ้านพร้อมกับในมือข้างขวาถืออาวุธปืนจึงรีบประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่รู้ว่าลูกจะทำอย่างนี้ก็เดินมา มาจากบ้านเขานี่แหละก็จะมาเข้าบ้าน ประตูบ้านนี่แหละมาเห็นขึ้นใจจะขาดเลยไม่รู้ทำไงใจจะ
ก่อนหน้านี้เขาบ่นเครียดบ่นอะไรไหมคะคุณยายคะ
เขาก็บ่นตลอดแหละไอ้เรื่องโลกเขาอะนะ เขาบอกเขาแบบไอ้ ไม่ไอ้สมองเขาไม่สั่งงานอะไรอย่างนั้นน่ะ เจ้าเขาก็ว่าเขาคิดบางครั้งก็แม่อยากจะฆ่าตัวตายบอกจะไปฆ่าทำไมเล่าก็อยู่ลูกมันก็จะเรียน ที่นี่มันก็เยอะ
ก่อนหน้านี้เคยบ่นไว้ใช่ไหม
จ้าแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปอย่างนั้น
เสพยาอยู่แต่ว่า เขาเข้าการบำบัดโดยการผ่านของทาง โรงพยาบาลและทาง ปกครองอำเภอนะครับผ่านการบำบัดเขาก็ไปบำบัดทุกครั้งที่หมอนัดแล้วเขาก็หยุดทุกอย่าง นะครับทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งสูบ อันนี้จะหมอเหลือจะนัดครั้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยที่จะจบคอร์สเนาะแต่นี้ ในขณะนั้นเขาก็กินยาจิตเวชร่วมด้วย
ร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้าติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศสู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบังทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้นจากเดิม 12 ช่องจราจรเป็น 30 ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีก 1 คะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ 2 แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ 3 ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปี กับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา 30 วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ PTM เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอา